สวัสดีค่ะมื้อนี้ป้าเดือนย่างมาหลังกระทรวงการคลังมาออกกำลังกาย เบิ่งตลาดโล่งโจ้งเลยค่ะบ่มีคนมาขายของ นี่คือหลังกระทรวงการคลัง <coughs> ตลาดเด้อค่ะเด้อเบิ่งตลาดนำกัน ตลาดหลังกระทรวงการคลัง นี่โล่งโจ้งเลยค่ะ เบิ่ง เบิ่งนำกันเด้อพี่น้องเอ้ยป้าเดือนถ่าย คลิปให้เบิ่งหลังตลาดมื้อนี้พากันย่างมา หลังตลาด หลังกระทรวงการคลัง <coughs> เท่านี้ก่อนเด้อค่ะเด้อฝนสิตกแล้ว อยู่รอดปลอดภัยเบิดซุคนอยู่ดีสำบายความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามี สวัสดีค่ะ